สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิดีโอ เปิดกล่องของขวัญนะคะ ซึ่งเป็นกล่องของขวัญวันเกิดปีนี้เนี่ยเข้าสู่ เลขสามแล้วนะคะ อายุ สามสิบ ปีแล้วค่ะ ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีที่แก่ขึ้นนะคะ แต่ยังไงก็ช่าง ยังไงก็ตามแต่ปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่าโบมีความสุขอีกปีหนึ่งนะคะ แล้วก็ สิ่งต่างๆที่ได้มาเนี่ยก็มีซื้อเองบ้าง สอยเองบ้าง เก็บตังเองและมีสิ่งที่คุณสามีให้มาญาติๆให้มานะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวบอกก่อนว่าคือไม่ได้มีการมาอวดหรือไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้อยากจะมาแชร์เพราะว่าโบเห็นว่าเพื่อนๆนะคะที่ subscribe ช่องของโบ แล้วก็ที่อยู่กันมาดูกันมาเรื่อยๆเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกอยากจะมาแชร์ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันบ้างว่ามีอะไรนะคะ โบจะมาเริ่มจากกล่องตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาเป็นร้านขายเครื่องสำอางอามิก้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกล่องที่มีหลายๆสิ่งอยู่ข้างใน เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ป้าให้มาเนาะ มาดูที่ ตลับตัวนี้แบบน่ารักมาก ในนี้คือ ยี่ห้อจูเวเน่นะคะ ตัวนี้จะเป็น Pure Cleansing ของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ยังไม่เคยใช้ แต่ว่าเคยเห็นอยู่ตามเคาน์เตอร์เยอะมากเลยนะคะ ถ้าถ้าคนที่เคยใช้นะ เข้ามาบอกโบด้วยว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะได้แบบว่า เป็น guideline ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็น hand cream ของ Visible นะคะ จะเป็นยี่ห้อของที่นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้เนี่ยไม่ค่อยมีขายตามร้านทั่วไป แต่ว่าจะมีขายเป็นบางร้านเท่านั้น สิ่งที่แบบว่าสำคัญมากของเขาก็คือเขาเนี่ยจะมีน้ำมันมาดามาคาเดเมีย แล้วก็มีโปรวิตามิน บี ห้า ที่สำคัญคือมี คิว เท็น ด้วยนะคะ ซึ่งป้าโบก็คิดว่าอายุเยอะแล้วต้องการอะไรที่ คิว เท็น หน่อยๆ ต่อมาอ๋อที่มาในเซตเดียวกันก็คือลิปบาล์มนะคะ ตัวนี้เป็นลิปบาล์ม ถัดมาตัวนี้จะเป็นสเปรย์นะคะสำหรับผมที่ฉีดผม เป็นยี่ห้อ Marius Müller นะคะ ตัวนี้จะเป็นของเยอรมัน ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ว่าราคาก็แบบสูงหน่อยนะคะ แต่โบจำไม่ได้แล้วเลยว่าราคาเท่าไหร่ เคยเห็นว่าแวบในเว็บไซต์ของ Douglas นะคะ ต่อมาสิ่งนี้จะเป็นมาสคาร่าค่ะ ของ Estee Lauder ตัวนี้ ไม่อยากจะบอกเลยว่าเคยใช้แล้วแต่ไม่ชอบ มันเป็นของขวัญน่ะ ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเนาะ ก็นะ ถัดไปตัวนี้นะคะ โอ้โห เห็นแล้วกรี๊ด ตัวนี้จะเป็นของ Sisley ราคาแพงมาก ตัวนี้เนี่ยคือขนาดเล็กนะ ยี่สิบสอง ยูโรเนี่ย สิบ มิลลิลิตรเอง ตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่ผิวธรรมดา แล้วก็ผิวมันผิวผสมได้หมดนะคะ ถัดมาตัวนี้ชอบมากสิ่งสุดท้ายแล้ว จะเป็นโลชั่นนะคะของ Shiseido Everbloom เป็นกลิ่นดอกไม้ที่แบบ ไม่เคยไม่เคยคิดจะใช้พวกโลชั่นของ Shiseido เลยนะ แต่พอได้ลองตัวนี้แล้วแบบเฮ้ยอยากได้น้ำหอมของมันนะกลิ่นแบบ หอมมากหอมจริงๆนะคะ คือแบบติดตัวเช้าจรดเย็นเลยนะคะ ถ้าใครเคยใช้เนี่ยมาบอกโบด้วยว่ามันโอเคไหม เพราะว่าอยากจะลองซื้อน้ำหอมของเขาเหมือนกัน ถัดไปเป็นเสื้อผ้านะคะ ก็มีแค่สองตัว ตัวนี้เนี่ยแฟนโบบอกว่าโอเค ฉันอนุญาตให้สั่งได้สองชิ้นจากซาร่า โบก็คิดแล้วคิดอีก เพราะว่าไม่เคยซื้อแค่สองชิ้น ประมาณว่าเวลาซื้อครั้งไหนก็ไปซื้อช่วงเซลล์ไง มันก็เลยซื้อหลายชิ้นเนาะ แต่ว่าเออสองชิ้น ตัดสินใจยาก ก็เลยได้สองชิ้นนี้มา เดี๋ยวให้ดูชิ้นแรก น่ารักมาก เสื้อนะคะ เสื้อ เป็นคอเขาเรียกว่าเป็นคอปกเนาะ สีชมพูอ่อนๆ แล้วก็แขนประมาณนี้ คือแบบให้อารมณ์ที่วินเทจ โบชอบมาก แล้วก็ตอนนี้นะกำลังอินกับเสื้อผ้าโทนสีส้ม แล้วก็โทนสีชมพูมากๆเลย นะคะ ใส่แล้วแบบดูแบบโอเคอะชอบมาก แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น แจ็คเก็ตนะคะ เป็นแจ็คเก็ตดูแบบ คือทิ้งไว้นานในกล่องแล้วมันยับแล้วอะ คือดูสภาพนะ <laughs> ยับแล้ว โอ้สามสิบเก้าสิโอเค แต่ว่าโบใส่นะเป็นไซส์ S นะคะ ตอนแรกสั่งมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส แต่ว่ามันเล็กไปอ่ะ พอดีโบเป็นคนที่ไหล่กว้าง ก็เลยต้องใส่ตัวนี้เป็นไซส์ S คือเป็น แจ็คเก็ตที่เหมาะกับในช่วงนี้พอดี เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีแดดและแต่ว่าลม แล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ยก็จะลมแรงแล้วก็อากาศเย็นขึ้นนะคะ ตัวนี้แบบเท่ดี คือโบชอบเสื้อสไตล์นี้ที่มันแบบดู texture ข้างหน้าหน่อย เพราะมันดู เออดูแบบ casual ไม่เป็นผู้หญิงเกินไป ไม่ดูเป็น tomboy มากไปนะคะ ดูแบบทะมัดทะแมงอ่ะ โบก็เลยเออซื้อตัวนี้มาแล้วแบบ นะ คือมัน เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลย เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูแล้วเดี๋ยวจะลองเอาไปโพสต์ใน Facebook ให้ดูแล้วกันเนาะ สิ่งที่โบซื้อให้ตัวเองนะคะ มีทั้งหมด สามชิ้นด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นน้ำหอมแล้วก็เป็นยาทาเล็บ ปกติแล้วนะ ในช่วงวันเกิดนะคะ โบจะใช้จ่ายเยอะหน่อย แต่ว่าปีนี้คิดว่า เออ ทุกอย่างก็มีแล้ว แล้วซื้ออะไรสิ่งที่แบบ เออ ฉันซื้อในสิ่งที่ฉันคิดว่าโอเค ฉันได้ใช้และมัน จำเป็นแล้วฉันคิดว่ามันคุ้มนะ มามาดูกันที่น้ำหอมกันก่อน ตัวนี้นะคะน้ำหอมแบบดูแพคเกจจิ้งก็หลงไหลแล้วใช่ป่ะ ปกตินะคะเขาราคาประมาณ เจ็ดสิบ ยูโร แต่ว่าโบซื้อได้ในราคา ยี่สิบเจ็ด ยูโร แล้วมันเป็นช่วงที่เขาลดเพราะ เขาจะไม่เขาจะไม่เอามาขายที่นี่แล้ว คือเขาจะไม่เอามาขายที่ดูกลาสแล้วก็ร้านทั่วไปแล้วนะคะ ตัวนี้ของยี่ห้อเวร่าหวางนะคะ จะเป็นรุ่น Floral Rush พอเปิดขึ้นมานะคะ ก็เป็นหน้าตาอย่างนี้ กลิ่นก็บอกอยู่แล้วว่า Floral Rush เนาะเป็นกลิ่นดอกไม้ แต่ว่าเป็นดอกไม้แบบดูเย้ายวน ดูไม่ใช่แบบหวาน ดูเป็นเย้ายวนมีเสน่ห์นะคะ สีม่วง เขาจะมีรุ่นที่เป็นสีม่วงแล้วก็รุ่นสีชมพูเนาะ แต่ว่ารุ่นสีชมพูเนี่ย จะออกไปทางแบบหวานไปเลย แล้วโบไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ เพราะว่าฉีดเข้ากับผิวแล้วเคมีมันมันไม่โอเค แล้วมัน กลิ่นเนี้ยดีกว่านะคะ ยาทาเล็บนะคะ เป็นสองสี ตัวนี้จะเป็นของกอแลงรุ่นใหม่นะคะ มีสี Pink Cotton แล้วก็ Pink Tight สองสีนี้แหละที่หลายๆคนชอบถามว่าเฮ้ยของอะไรสีอะไรเอามาให้ดูหน่อยนะคะ ก็ของกอแลงราคาจะตกอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยูโรนะคะ ถ้าร้านปกตินะคะ แต่ถ้าคุณไปสั่งซื้อในร้าน parfumdream dot de นะคะ ตัวนั้นจะราคาถูกที่สุดคือราคาแค่ สิบเก้า ยูโร ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆนะคะ แพ็กจิ้งแพ็กเกจจิ้งก็ดูแบบน่ารักหรูหราแล้วอะคือมันจะเป็นสีพีชนะคะตัวนี้ ส่วน Pink Cotton จะเป็นสีชมพู เวลาทาก็ง่ายๆก็เปิดจุกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะหมุน พู่กันของเขาใหญ่มากแล้วทาง่าย พอทาเสร็จแล้วโบรู้สึกว่าเหมือนกับสีที่โบทาที่ร้านเจลเนลนะคะ มันจะคล้ายๆกันให้ความเงาติดทนนาน คือประมาณอาทิตย์หนึ่งอะแล้วโบทำงานบ้านด้วย ล้างจานทุกสิ่งอย่างซักผ้านะคะขัดห้องน้ำทำความสะอาดบ้านทำงานบ้านทุกอย่าง ก็ติดทนนานอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ แล้วแบบโบทึ่งมากๆเลยฝนขึ้นแล้วดีมากวันนี้นะคะ ประมาณ สิบสอง องศาแล้วแบบโบก็นะใส่เสื้อแขนสั้นเห็นปะ <laughs> กำลังแบบเฮ้ยขนพวกเสื้อผ้า summer ออกมาเรียบร้อยแล้วเอามาเรียง แล้วก็กะกะไว้แล้วว่าจะใส่ให้แบบทุกวันแต่ละวันเปลี่ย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 นไปเรื่อยๆ ของชุดถัดไปจะเป็นของ high-end หน่อย แล้วก็มีราคาหน่อยนะคะ ซึ่งบอกไว้ว่าโบเป็นคนที่ไม่ได้ซื้อของพวกนี้บ่อย อาจจะซื้อปีละครั้งหรือสองครั้งเท่านั้น อย่างเช่นวันเกิดบ้างแล้วก็ช่วงคริสต์มาสนะคะ ส่วนคนที่จ่ายคือไม่ใช่โบหรอก คือแฟนจ่ายให้นะคะ ผ้าผูกผมนะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่ผูกผมได้ แล้วก็ผูกตรงบริเวณพันคอได้ด้วยนะคะ เป็นผ้าเล็กๆของโค้ช เดี๋ยวโบจะให้ดูสี สีสวยมากโบ สอยมาสองสีนะคะเป็นสีโทนน้ำตาลประมาณนี้ค่ะ คือจะผูกผมก็ได้แล้วก็จะผูกตรงคอก็ได้นะคะ น่ารักดีแล้วเขาลดราคาด้วยไม่ใช่อะไร ลดราคาจากปกติห้าสิบยูโรนะคะเหลือสิบเก้ายูโร ตัวนี้นะคะสีน้ำตาล เขาก็จะมากับถุง ถุงผ้าอย่างดีของโค้ชนะคะ ส่วนใหญ่แล้วโบก็จะชอบไปซื้อที่ outlet เพราะว่าจะได้ราคาถูกแต่ว่าที่ถูกที่สุดก็คือจะต้องซื้อที่อเมริกาจะถูกกว่าที่เยอรมันเยอะเลย อีกสีหนึ่ง พลาดไปได้ไงสีชมพูนะคะเป็นสีที่คิดว่าหวานมากๆแล้วมันผูกได้สองทางอะ ทางที่เป็นสีชมพูล้วนแล้วก็ทางที่เป็น ลาย signature ของโค้ชนะคะสวยมาก โบเป็นคนที่ชอบผูกผูกพวกผ้าพันคอหรือว่าชอบผูกผมอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เรามัดผมไม่อยากได้ผูกแล้วตัวนี้คือแบบมันทำได้หลายอย่างแล้วโบก็กำลังมองหาสีเรียบๆนะคะสองสีนี้แบบถูกใจมากของขวัญชิ้นสุดท้ายเป็นของชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งก็คือรองเท้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรองเท้าของ Prada และเป็นรองเท้าที่โบวอลแวร์มานาน ไปทีไรมันไม่ลดคือไม่มีลดเลยคือราคาประมาณหลักหมื่นขึ้นตลอดแล้วโบก็แบบว่าโอ๊ยฉันอยากได้เพราะว่าพอเวลาเราใส่ไปแล้วมันพอดีแล้วที่สำคัญคือมันมีไซส์ของโบเชื่อไหมว่าคู่นี้เนี่ยโบซื้อมานะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันไซส์ไหนมันเป็นไซส์ที่แบบหาไม่ได้ทั่วไปแล้วปกติเนี่ยโบเป็นคนที่เท้าเล็กมากหารองเท้าใส่ยากจริงๆบางทีขนาดเบอร์สามสิบห้ายังใส่ไม่ได้เลยแบบโอ้โห จะเล็กไปไหน แล้วรูปเท้าก็แบบหารองเท้าใส่ยากนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูทาดา ตัวนี้คือโวแวร์มานานไปไปดูที่ร้านเป็นปีๆแล้วไปดูเป็นสิบรอบอะไรเนี่ยไม่มีรถอ่ะโบก็เลยแบบเฮ้ยแล้วมันโชคดีมากวันนั้นที่ไปแล้วแฟนบอกว่าไปดูไหมเผื่อเขาจะมีรถโบก็เลยโอเคที่จริงไม่ค่อยมีหวังหรอกแต่พอไปแล้วแบบรถอ่ะจากราคาประมาณ ประมาณสามร้อยยูโรนะคะเหลือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบโบก็เลยเอาล่ะถ้าจะมีรองเท้าสวยๆสักคู่แล้วอยู่กับฉันไปนานๆฉันก็โอเค นะตัวนี้เนี่ยเบอร์สามสิบสี่ครึ่งเชื่อไหมคือใส่ไปได้ไงเบอร์สามสิบสี่ครึ่งพอลองใส่แล้วรู้สึกเลยว่าเฮ้ยใส่แล้วมันดูดีอะ ใส่แล้วทำให้เท้าของเราดูยาวทำให้เท้าของเราเรียวสวย ตัวนี้โบไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสูงกำลังพอดี คือไม่สูงอะไรมากมาย แล้วก็ไม่เตี้ยมากมายนะ ตัวนี้นะคะ ถ้าซื้อที่ Outlet นะคะ จะได้ราคาเดียวกันกับที่โบบอกคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ว่าถ้าไปซื้อที่ร้านปกติก็ประมาณ สามร้อย นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูวิดีโอแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจโบ สิ่งหนึ่งที่โบอยากจะบอกคือ โบรักการทำ YouTube มากๆ แล้วก็ชอบที่ทุกๆคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ไม่ว่าจะคอมเมนต์ติชม หรือคอมเมนต์อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะยังไง ช่วยทำให้โบมีกำลังใจมากขึ้น มีการพัฒนาการทำวิดีโอมากขึ้นในช่วงนี้ก็มี คอมเมนต์ดีๆเข้ามาเยอะเหมือนกันในเรื่องของการจัดแสงดีแล้วก็การ ตัดต่อวิดีโอ น่าสนใจแล้วก็ดูน่ารักฟุ้งฟิ้งนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ชอบผลงานแล้วก็ชอบการตัดต่อทุกอย่างของโบ ก็คือโบพยายามที่จะใช้เวลาอันน้อยนิดที่ที่ว่างๆอยู่ เพราะปกติก็ทำงานบ้านเอ่ยเลี้ยงลูกเอ่ยทุกสิ่งอย่าง งานเยอะมากก็มีงานบัญชีบ้างนะคะที่ต้องทำแต่ว่า YouTube เนี่ยเป็นงานอดิเรกแล้วก็เป็นสิ่งที่โบรักมากๆ สิ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกสิ่งอย่าง แล้วก็เข้าไปตามกันใน Facebook แล้วก็ Instagram ด้วย ขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย
สี Inspiration แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาเลิกผลิตไปแล้ว แต่ไม่ทราบว่าทำไมจะต้องเลิกผลิต เพราะว่า เขาดีอ่ะ ดี